สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ วันนี้เราพามาชมกับ ธรรมชาติเลยนะคะ ธรรมชาติสุดฟินเลยค่ะทุกท่าน สายรักธรรมชาติพลาดไม่ได้เลยนะคะ คลิปนี้แปลงนี้นะคะ อยู่ที่แก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ โอโซนชั้นเยี่ยมเลยนะคะ ซึ่งมีพื้นที่กว้างขวางและต่อยอดธุรกิจกันได้นะคะ เข้าบริหารพื้นที่ได้เลยนะคะ หรือจะทำเป็นที่พักผ่อนส่วนตัวก็ดีค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าไปพักได้เลยเช่นกันนะคะ แปลงที่ดินนี้นะคะ มีเนื้อที่ 1 ไร่ 9 ตารางวาค่ะ เสียภาษีที่ดินที่อบต.กันเขตเรียบร้อยนะคะ ราคาเหมายกแปลง 3,500,000 บาท อยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ที่ติดหน้าถนนนะคะ หลังติดลำธารค่ะ พร้อมกับกิจการนะคะ วิว 360 องศาค่ะ น้ำมีตลอดทั้งปีนะคะ เป็นเนินที่น้ำไม่ท่วมนะคะ มีบ้านพัก 7 หลัง พร้อมที่นอน หมอน และโซลาร์เซลล์ทุกหลังเลยค่ะ ซุ้มนั่งเล่น 4 ซุ้ม ห้องน้ำ 3 ห้อง แท้งน้ำ ปลูกผลไม้ไว้บ้างแล้วนะคะ และยังมี Wi-Fi แล้วด้วยค่ะ พร้อมสำหรับการสานต่อกิจการนะคะ หรือท่านใดจะทำเป็นสถานที่พักผ่อนส่วนตัวก็ดีนะคะ วิวสวยมากค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีนะคะ อยู่กับธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ 3,500,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดชมสถานที่จริง ติดต่อผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ JK โนเพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ